สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาซื้อกรอบรูป Valorpass ซีซั่นที่ 36 กัน อันนี้ผมไปที่ Valorpass ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูที่รางวัลกันก่อน ไปที่รางวัล VP มันจะเป็นซีซั่นที่ 36 เราไปดูที่กรอบอันนี้ ผมจะเอาอันนี้แหละ
มันต้องเก็บเลเวลให้ได้ 60 Valor Pass นะ ภายในวันที่ 7 ซึ่งตอนนี้เป็นวันที่ 5 เดี๋ยวผมจะซื้อล่วงหน้าให้ดูก่อนเพื่อการรีวิวนะจ๊ะ <laughs> โอเค ถ้าไป 60 ก็จะได้ skin กริกซี่ถาวรด้วย ตอนแรกมันจะได้แบบเช่ามา ถ้าใครอยากไปดูย้อนหลังก็ผมทำคลิปไว้แล้วนะ ไปดูอันก่อนหน้านี้ได้ว่าได้อะไรบ้าง Valor Pass โอเค เดี๋ยวมาที่ Valor Pass อีกทีนึง อันเนี้ยผมจะเก็บ เลเวลซึ่งผมเก็บครบแล้ว ถ้ารออีก 2 วันมันก็ได้อีกสักเวล2เวลนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บเลเวลด้านบน 17/17 เนี่ย มันจะได้ผลงานเพิ่มด้วย อันนี้ผมเพิ่งเก็บเมื่อกี้ผมก็ขี้เกียจรอแล้ว เดี๋ยวผมจะซื้อใช้ปองซื้อ Valor Pass เพื่อให้ได้เวล60 จาก 57 เป็น 60 เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสียเท่าไหร่
โอเค เสียอีก 145 ปอง เพื่อย่นระยะเวลา แต่ถ้าอีก 2 วันก็น่าจะเสียสัก100กว่าปองอยู่นะ โอเค เดี๋ยวซื้อเลย เย้ไว้60 แล้ว ถ้ามีตังค์ทุกอย่างก็จบนะ <laughs> เดี๋ยวรับทั้งหมดไปเลย
ฉันเฉิดฉายทุกครั้งเมื่ออยู่ในแสงไฟ
เป็นสกินถาวร คริกซี่ อันนี้ปีกผมเอาสีใส่นะ มันจะมีเอฟเฟกต์สีอยู่
แล้วก็ได้อย่างอื่นก็กดรับไป ไม่ค่อยมีอะไรมากพวกนี้ กดรับไปก่อน โอเค หมดยัง หมดแล้ว คราวนี้เข้าไปดูที่รางวัล VP ใหม่ เราจะไปรับกรอบรูปโปรไฟล์กันตามนั้น เย้ ไปดูกรอบรูปกันก่อนเลยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นแล้ว ตามนั้น นี่ไง โอเค กดใช้งานไป เมื่อมีกรอบรูปใหม่แล้วก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ เดี๋ยวลองดูว่าอันไหนที่มันเข้านะ บางกรอบสวยแต่รูปโปรไฟล์ไม่สวย มันก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ตัวผู้หญิงจะสวยกว่าว่ะ ตัวผู้หญิงจะเข้ากว่าเนื้อเนี่ย ซินก็สวยนะเมื่อกี้ ใช้อริแล้วกัน นี่ไงมาแล้ว กรอบรูปโปรไฟล์ Valor Pass ซีซั่นที่ 36สวยงามตามทั้งเรื่อง อันนี้ผมมารีวิวให้ก่อนเลยแบบกดซื้อปองเพิ่มเลยนะขี้เกียจรอวันที่ 7 วันที่ 7 มันรีจะมารีก่อนเที่ยงคืนนิดนึงนะ อย่าพลาดนะ ถ้าพลาดมันจะรับไม่ได้แล้ว อันนี้ที่ได้มาจากเมื่อกี้เหมือนกัน เอฟเฟกต์สังหารกดใช้งานไป ฟึบ โอเค KO แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ป อันนี้เป็น 30 วันก็ทดลองใช้งานก่อน เอฟเฟกต์ถาวรมันจะได้ตอนเลเวล60 แล้วก็ไปสุ่มใน Valor Pass อีกทีหนึ่ง ซึ่งมันทันอยู่แล้วมันจะ Valor Pass ซีซั่น36 นี้มันจะหมดตอนพฤศจิกา30 สิ้นเดือน นี่เพิ่งวันที่ 5 ตุลาเลเวล60 แล้ว เอฟเฟกต์ warp โหเป็นกระแสไฟฟ้าโหดอยู่นะ ใช้งานไปก่อน เอฟเฟกต์สังหาร โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็หมดแล้วมาซื้อคูปองเพิ่มเพื่อรีวิว Valor Pass ยิ่งถ้า Valor Pass 30 40 50 มันจะเสีย จ้ามาไว้60 มันก็เสียค่อนข้างเยอะนะ บางคนก็เสีย500 บางคนก็เสีย1,000 2,000 เลยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็รอวันที่ 7 แล้วค่อยกดซื้อทีเดียวเลยละกัน โอเค ถ้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ